ครับ กราบสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่าน เพื่อนพี่น้องเพื่อนพ้องที่ทำเกษตรกรผู้ทำเกษตรกรรม แล้วก็พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักความสวยความงามด้านไม้มงคล รักการปลูกเสน่ห์จันทร์พี่น้องปองป่าย เกษตร Max Grow ครับ ร่วมกับ สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยมช่วงเสน่ห์จันทร์พันธุ์แท้ ผมวิเชียรแสงพระเวท วันนี้รายงานตัวครับสวัสดีครับ สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยม ช่วงเสน่ห์จันทร์พันธุ์แท้วันนี้เราจะขอนำท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ท่านที่รักความสวยความงามรักไม้มงคลโดยเฉพาะ ไม้มงคลสาขาเสน่ห์จันทร์ มาพบและมารู้จักมาสัมผัสกับเสน่ห์จันทร์ซึ่งมีความสวยความงาม มีอัตลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใครอีกต้นหนึ่งครับ เสน่ห์จันทร์ต้นคือเสน่ห์จันทร์ดำบ้านโบราณครับ เสน่ห์จันทร์ดำบ้านโบราณ เป็นเสน่ห์จันทร์ซึ่งมีความสวยงามมีอัตลักษณ์ โดดเด่น มีสีสันสวยงามไม่เหมือนใคร เสน่ห์จันทร์ดำ มีทั้งเสน่ห์จันทร์ดำบ้านเสน่ห์จันทร์ดำป่า เสน่ห์จันทร์ดำ นิลการเสน่ห์จันทร์ดำเต่าเกียรติมีหลายสายพันธุ์ครับ วันนี้เราจะมาชมและมารู้จักกับ เสน่ห์จันทร์ดำบ้าน โบราณ <laughs> เสน่ห์จันทร์ดำมีทั้งบ้านและก็ป่ามีทั้งปัจจุบัน มีทั้งแผนใหม่มีทั้งแผนโบราณนะครับ ต้นที่กำลังชมอยู่นี้คือเสน่ห์จันทร์บ้านโบราณนะครับ เสน่ห์จันทร์ดำอยู่ในตระกูลโฮมาโรบิน่า อยู่ในวงอาราเซอี วงบุกหรือวงบอล โฮมาโรบิน่า คือไม้ ซึ่งมี กลิ่น หอม เหมือนเสน่ห์จันทร์เหมือนแก่นจันทร์เหมือนไม้จันทร์ มีกลิ่นหอมอยู่ในโทนอโรมาติกเป็นโฮมาโรมาน่าหรือโฮมาโรมาติก วงอาราเซอีคือวงบุกหรือวงบอล เป็นไม้พุ่มทรงแจ้ไม้ล้มลุกผลัดใบ มีลำต้นอยู่ใต้ดิน หรือหัว มีลำต้นเทียมหรือกาบ ก้าน อัดแน่นอยู่บนดินเรียกว่าลำต้นเทียม อัตลักษณ์ รูปลักษณะ เสน่ห์จันทน์ดำ มีรูปใบ เป็นรูปหัวใจใบโพธิ์สวยงามมากโดยเฉพาะเสน่ห์จันทน์ดำบ้าน โบราณนะครับ มีเส้นขอบใบสีแดง แดงน้ำแดงออกเลือดนกหรือแดงติดดำ ตลอดแนวของเส้นขอบใบ ปลายใบแหลม ปลายใบจะเห็นมีขีดสีแดงอยู่นะครับ สีแดงเดียวกันกับ ใต้ใบ มีเส้นกระดูกใบสีแดงเลือดนกหรือสีเปลือกมังคุด สีหลังใบแดง ติดดำ แดงอมดำเรียกว่าดำพิเศษ มีกลิ่นหอม เหมือนเสน่ห์จันแดง บ้าน มีกลิ่นหอมมากกว่าเสน่ห์จันนาค มีกลิ่นหอมมากกว่าเสน่ห์จันทน์ สำริด มีกลิ่นหอมพอๆกับเสน่ห์จันทน์ดำป่า เดี๋ยวท่านจำอัตลักษณ์นี้ไว้นะครับ รูปหัวใจใบโพธิ์ ผิวใบมนโค้ง สีเขียวมัน เส้นใบมีสีเขียวกระดูกใบมีสีเขียวอ่อน หลังใบ มีสีแดง อมดำมีเส้นใบสีแดงอมดำเรียกว่า เสน่ห์จันทน์ดำบ้านโบราณ เดี๋ยวผมจะให้ดูเสน่ห์จันทน์ดำป่าต้นหนึ่ง เสน่ห์จันทน์ดำป่า ต้นสีเขียว อมดำ มีใบสีเขียวเข้ม รูปพรรณของใบจะออกเป็นสามเหลี่ยมปลายหอก บางใบก็ออกเป็นหัวใจใบโพ แต่ว่า หลังใบเป็นสีเขียว เส้นสี เขียวเข้มอมแดงหน่อยหนึ่ง มีกลิ่นหอม เหมือนกับเสน่ห์จันทน์ดำต้นเมื่อกี้นี้คือหอมเหมือนเสน่ห์จันทน์แดงแต่หอมน้อยกว่า เสน่ห์จันทน์ดำป่าก็เป็นเสน่ห์จันทน์ดำอีกต้นหนึ่งครับซึ่งอยู่กับพวกเรามานานแล้วก็รู้จักกัน ในนามเสน่ห์จันทน์ดำนะครับอันนี้เป็น ไม้ป่าจากโซนภาคใต้ เสน่ห์จันทน์ดำมีทั้ง ดำบ้านและก็ดำป่าส่วนต้นที่กำลังให้ดูอยู่นี้คือเสน่ห์จันทน์ดำป่าจากภาคใต้ เสน่ห์จันทน์ดำป่ามีทั้งภาคเหนือและภาคใต้นะครับ แล้วก็ใบที่ออกใหม่จะให้สีไม่คล้ายๆกับเสน่ห์จันทน์นาค นะครับนี่ใบอ่อนของเสน่ห์จันทน์ดำป่า ครับเดี๋ยวเรามารู้จัก ข้อมูลของเสน่ห์จันทน์ดำบ้านเพิ่มเติมครับ เสน่ห์จันทน์ดำบ้านโบราณ ใบที่ออกใหม่นะครับจะเป็นสีแดงเลย ใบจะเป็นสีแดงแดงเลือดนก หรือแดงสีน้ำตาล ผิวใบเงา หลังใบแดงสด แดงออกเปลือกมังคุดเลยนะครับ ก้านใบจะเป็นสีเปลือกมังคุดหรือสีแดงเลือดนกทั้งต้น นะครับ อันนี้เรียกว่าเสน่ห์จันแดงบ้านโบราณหลายคนบอกว่าเสน่ห์จันดำใหม่ ก็ได้ครับก็อยู่มาร่วมห้าสิบปี อยู่มาร่วมห้าสิบปีนี้เพิ่ง เพิ่งถูกค้นพบนะครับที่จริงไม้ตัวนี้เกิดมานาน เกิดอยู่ในโซนเอเชียใต้ และก็เอเชียตะวันออก อินโดนีเซียมาเลเซีย บังกลาเทศอินเดีย ฟิลิปปินส์เมียนมาไทย ตามประวัติไม่ได้บอกว่าค้นพบที่ เมืองไทยหรือเปล่าแต่ว่า ไม้เสน่ห์จันทน์ดำตัวนี้อยู่ในเมืองไทยมานานร่วมห้าสิบปี เคยมีคำพูดของคนโบราณโบราณ บอกว่าเสน่ห์จันทน์ดำเป็นไม้มงคล มี พฤกษานุภาพด้าน เสน่ห์เมตตามหานิยมมงคล แล้วก็เป็นพฤกษานุภาพซึ่งมี ความพิเศษเรื่อง การป้องกันพยันอันตรายคุณไสยและมนต์ดำป้องกันภูตผีปีศาจ ปัดเป่าสิ่งเลวร้ายจากชีวิตและก็ครอบครัว แล้วก็ส่งผลมี เมตตามหานิยมมีอุดมมงคลกับผู้เลี้ยง นะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นหนึ่งและก็เป็นไม้ประดับสวยงามเพราะฉะนั้นเสน่ห์จันทน์ดำเนี่ยนะครับเป็นทั้งไม้ประดับ เป็นทั้งไม้มงคล แล้วก็เป็นทั้งไม้ฟอกอากาศ อยู่ในกลุ่มเสน่ห์จันทร์ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโฮมาโลวินา วงอาราซีอี ชอบอากาศ ร้อนชื้น ไม่ชอบแดดร้อย ดินปลูกชอบดินร่วนปนทราย วัสดุคลุมดินชอบ เปลือกมะพร้าวสับ แล้วก็ น้ำ ชอบความชื้น แต่ไม่ชอบความแฉะไม่ชอบน้ำท่วมขังชอบน้ำประมาณไหลพอดี เสน่ห์จันทน์ดำ บ้านโบราณ อัตลักษณ์พิเศษที่ท่านต้องจดจำและรู้จักก็คือ รูปลักษณะใบ จะขึ้นรูปหัวใจใบโพอย่างสวยงามและก็ชัดเจน ขอบใบ ขอบใบจะมีสีแดง เลือดนกหรือสีน้ำตาลดำ สีเดียวกันกับเส้นกระดูกใบเส้นนี้ เส้นกระดูกหลังใบสีเดียวกัน จะอยู่ตรงขอบตลอด ถึงจะเป็นใบอ่อนใบแก่จะต้องมีเส้นสีแดง อยู่ตรงขอบนี้ ปลายใบแหลม รูปใบเป็นรูปหัวใจใบโพ heart shape มีเส้นใบสีเขียว กระดูกใบก็สีเขียว แต่เส้นใบหลังจะเป็นสี แดงเลือดนกหรือสีน้ำตาลเข้ม เสน่ห์จันทร์ดำ บ้าน ต้นนี้ เป็นเสน่ห์จันทร์ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น เสน่ห์จันทร์ดำเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในวง อาราซีอีวงบุกหรือวงบอลอยู่ในตระกูลเสน่ห์จันทร์หรือโฮมาโลเมนา เป็นไม้ซึ่งได้รับความนิยม อย่างแพร่หลายมาตั้งแต่สมัย หลังกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์ก็รู้จักไม้เสน่ห์จันทร์ต้นนี้แล้วนะครับ ไม้เสน่ห์จันทร์ดำเป็นไม้ สวยงามอัตลักษณ์โดดเด่นมีอุดมมงคล เป็นไม้ฟอกอากาศเป็นไม้ประดับ แล้วก็เป็นไม้มงคล เป็นไม้มีพฤกษานุภาพพิเศษ ป้องกันพยันตรายมนต์ดำคุณไสยและปัดเป่าสิ่งเลวร้ายออกจากชีวิตและครอบครัว เป็นไม้ซึ่งมีอัตลักษณ์เป็นไม้ที่มีความมงคลเป็นไม้ซึ่งมีเสน่ห์มหานิยมในตัวแล้วก็รูปทรงสวยงามแปลกตาไม่เหมือนใคร เสน่ห์จันทร์ดำบ้านโบราณ สังเกตอีกต้นหนึ่งคืออีกอย่างหนึ่งคือก้าน ก้านจะเป็นสีน้ำตาลแดงตลอด จะมีอีกพันหนึ่งคือใบออกสีเขียวเข้มก้านสีเขียว อันนั้นก็หลายคนบอกว่าเป็นดำนิลการแต่ว่าวันนี้ยังไม่พูดถึง ขอให้ชมอัตลักษณ์ของเสน่ห์จันทร์ดำบ้านโบราณต้นนี้ซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็ เป็นที่ต้องการแล้วก็ยังเป็นไม้ซึ่ง อพอ หาได้หาเจออยู่ช่วงนี้ฉะนั้นหากท่าน เจอหรือต้องการ อยากเลี้ยงอยากมีก็ศูนย์แปดหกครับสามห้าห้าสี่ศูนย์สามเจ็ด ที่สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยม หรือท่านที่มีอยู่แล้วนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ดำ บ้านโบราณต้นนี้ไหมเราสามารถแอดไลน์กันแล้วก็ส่งภาพมาให้ดูได้ครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ เอ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง บี เอ เอ็น ครับ A เล็ก เอ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง บี B Bird นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ทางเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหก สามห้าห้า สี่ศูนย์สามเจ็ดครับ สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยม ข้อมูลที่นำเสนอวันนี้ครับเป็นข้อมูลเชิงวิเคราะห์แล้วก็เป็นข้อมูลเชิงการค้นคว้าแล้วก็ เป็นข้อมูลส่วนตัวเป็นข้อมูลเฉพาะที่สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยมเลี้ยงแล้วก็ ศึกษาข้อมูลจากหลายตำรับตำราแล้วก็เป็นข้อมูลที่มาจากประสบการณ์ การที่ เลี้ยงหลายตัว ผมเลี้ยงเสน่ห์จันทร์บ้าน จันทร์ดำบ้านนี้สามรุ่น เสน่ห์จันทร์ดำป่าอีกหลายตัวนะครับก็มาวิเคราะห์วิจัยแล้วก็มาเจอตัวนี้ซึ่งตรงกับหลายตำรา เป็นไม้เสน่ห์จันทร์ดำเป็นไม้มหามงคลแล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้ซึ่งมี พฤกษานุภาพ ป้องกันพยันตรายมนต์ดำคุณไสยเป็นไม้มหามงคล และก็เป็นไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ ซึ่งมีความสวยงามมีสีสันโดดเด่นไม่เหมือนใคร สนใจมีไว้ครอบครองครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด ข้อมูลที่นำไปเสนอวันนี้เสนอไปในวันนี้นะครับ อาจจะไม่ตรงกับที่ท่านรู้มา หรือว่า เล่าเรียนมาหรือว่าไปเจอในบางตำราก็ให้ รายการนี้เป็นรายการกลางๆ เป็นการเสริมข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ หากจะผิดพลาด บกพร่องประการใดก็ขอให้ท่านโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และก็โปรดจงใช้ความพินิจพิเคราะห์ในการเลือกซื้อเลือกหา เสน่ห์จันทน์ดำบ้านโบราณต้นนี้ ครับสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ ศูนย์ แปด หก ครับ สาม ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด หรืออยากจะส่งภาพมาให้ชมก็แอดไลน์ครับ เอ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง บี วันนี้สวนเสน่ห์จันทร์บ้านไทยเยี่ยมร่วมกับเกษตร Max Grow ช่วงเสน่ห์จันทน์พันธุ์แท้ ต้องขอนำรายการจากลาพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ไปก่อน ขอความสุขสวัสดีครับจงมีแก่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี เสน่ห์จันทร์ทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ สมหวังในสิ่งมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็ปราศจากพยันตราย แคล้วคลาดจาก ปัญหาอุปสรรคอันตรายทุกอย่าง ให้มีแต่ความสุขความโชคดีครับลาไปก่อนวันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ